ไหลไหลไว้กำไฟทั้งอุดรหมอหูดนอนทนทุกข์ขาดลูกเมีย โอ้ยสันเฟียคน เกิดเป็นคนบ่คือบ้านพิการกายแสนอายเพิ่นอัปลักษณ์โหดหายอยากอายนะเพียนฝูงเพียนเนี่ยเนาะบ้านหมู่เจ้าเนาะ
อืม
พี่น้องเอ๋ยคิดไปหลายปัดแห่งยุ่งมุงมาคือหากไผนอนอยู่ใต้ศาลาตามภาษาทุกไห้มานอนไก่ผมมาเขียมาเขียเด้อเนาะบ้านเจ้าเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัด
ละลูกไผเสียเมียไผนอมาจอแจจอดแจดพากันมากาวเว้ามื่นตาขึ้นยอกผู้สาว โอ้ยถึงเก็บคิงปวดเล่าวน้ำขี้หูดมันไหล สาวเมืองใดมาถามเมื่ออืมเว้ยเนี่ยได้เลยสาวเมืองใดมาถามเมื่อละอาโอ้ยอยากอายเว้าทั้งเอานอนถอนใจสั่นเสียงเว้ากันคือผีเปรตเวทนาวาสิเว้าโอ้เอาความสม คมผู้สาว เอาความสมคมผู้สาวว่าเด่นนอโอ้ยโอ้ยนอโอ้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 ยไอ้ว่านาจบ
คำนางรับไหนบ่เนี่ยคำนาง
สุดยอดเลยเพื่อนเอาแมวข้างหน้าลูกเต้าฟังหน่อย
เขาเบิ่งหนาเอ้ยสาที่เพิ่นอยากบักเขือบ่แม่นบ่อันสนมเสนาเพิ่นมาหานี่นี่เนาะสิมาหาบักเขือโทน
อืมสิสิไปรักมะเขืออยู่วัดบ่
สั่นแล้วบ่เอ้ยมันบ่มีแล้วมันบ่ให้รักกันเนาะ
อืม
ว่าใหญ่หูนี่พระพุทธเจ้าใส่ซาได้เนาะเอ้ยเนาะซุมนี้กรรมกาดำกับแม่น
คำนางบ่เนี่ยคำนาง
นั่งมันก็ได้
เอาคำนั่งรับแม่
เจ้าล่ำใส่ได้ขี้ขี้นี่ได้อยู่บ่เอ้ย
ขึ้นมา
ถือบ่ฮะ
จัก จัก
ลองเบิ่งดูหน่อย
เอาก็ได้แม่เอาขึ้น
คืนนี้จันทอแจงนวลแสงดาวเดียละดาดมันบีบแต่กี้ลำได้เลยอันลายน้อย
เออว่าเต็มเต็ม
อดเอาอดเอาหมอแค้นบ่ได้เอา
ว่าเต็มเต็มเลย
บัดเท่าแล้วมันคือว่าได้คือ
มานำมื้อนี้
มันลงเรื่อยขี้มันลงตัว
อีเกิงขาดแบ่งแบ่งโวเนาะเต็มเต่าดังเดิม
ก็ได้
โอ้ยมันบีบ
มันบ่เพี้ยนนี่เอ้ยฟังผมฟังอยู่นี่เอ้า
บ่เพี้ยนละมันบีบ
บ่
เดือนข้างแลมมันนักเริ่มโวแวงธรรมดาพอเวลามันหมุนเปลี่ยนไปทุกแรงเศร้า
บีบ
คือกันกับสายน้ำไหลไปเอ้ยบ่คงอวยนั่นไหมอะไรหัน
เอาจังซี่ใส่ครู
มันบีบ
ว่าจังไดครับ
เอาให้ถือข้อเล่าแล้ว ผมนี่สุภาพบุรุษอยู่แล้วจังได้ก็มุนได้บูดได้ไป
บ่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 ต้องมาฝึกข่อย
ให้ ให้มันถือข้อเล่าแล้ว
ฝึกนาวินพุ่น
ผมสิอดสาเอาดอกมันจะได้ฮะ
ฟังฝึกเจ้าแล้วสิแล้วสิเทียนเจ้าอย่างเดียวเอาตัวพระเอกเด็กปั่นไหม
บ่ บ่ บ่
เจ้าเนี่ยคือเด็กปั่น
ลำได้อยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งข่อยฟังอยู่เดียวนี่
บ่
นั่นเห็นว่าโคตรโคตรว่าได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
บ่ได้ บ่บ่บ่เอ้ยบ่
เออ เจ้า
มันก็หากิน
เรียนใน YouTube น้อยอันนั้นในอันละอันลำโพงน้อยนั่น
อืม เออ
นี่
เอาเพื่อนเอาเอาเอาอีก
เอาจริงเลยเว้ยบัดนี้เพิ่นเอาจริง
เออ เอาอีก
อืม
โคตรใหญ่เด้บัดโคตรใหญ่สิมา
เอาจริงแล้วจริงแล้ว
ว้าย
จัดการเด้บัดนี้
พูดละให้ให้เราทองได้และก็
อืม
ล้ำไปนำลำโพงด้อยนั่น
นั่น
ผ่านก็คือหมองหันละผ่านเจ้า
นี่ครับพี่น้องครับ เอาละครับ ของจริงแล้วครับ ถือโคตรปทุมทิพย์เท่นบักหูด บักหูดจะจะกลายเป็นบักนาวนะครับ บักหูดมันกระปุ่มกระปุ่มเลยอันนี้มันเป็นบักนาวกลายพันธุ์เลยครับเนี่ยมันเลี่ยนเบิดๆเลย
มันหลายมือแล้วเนาะ
มันหลายมือ
มันหลายปีแล้ว
นี่นะ
โอ้ย
ละก่อนสิบอกเขาหอนก่อนสิเก่าในศีลธรรมก่อนสิลำไปตามบทต้องข่าวฝุ่งลุงป่า มันถือก็พอดีเลยกับเขียนนี่ข้างตัว
ถึกถึก
ถือเยอะด้วยไหม
พอดี
ถึกถึก
ของพอดี
พ่อนั่นถือแล้วพ่อว่า
อืม
ไปมันจบไปไปไป
พ่ออ่านพ่อตื่นซื่อๆมันถือแล้วอะ
เจ้าอย่ามาสั่นหมู่ข่อยเด้อเฒ่า
บ่มันนั่น
เจ้าตื่นเต้น
บ่แล้วมัน
ม่วนสิตายเนาะคนน้อย
มันนั่นมันเขียนอยู่ไกลโพดนะมันเลยบ่ได้ยินคักกระดอก
อันนี้ธรรมดา
เจ้าเสียวปันไหนเดี๋ยวนี้
เร่งขึ้นอีกเร่งขึ้นอีกเอา
เอา
มันบ่ได้หลายคนแล้วเดี๋ยวผมล่ำซะก่อน
บอกไปยังเจ้ายับเจ้ายับมาอยู่ทางพี่
เดี๋ยวผมไปแทะทองซะก่อน
รับก้อนที่เจ้าได้นั่นล่ะ
อะ
ๆเอาเอาจักสิ
บออันนี้มาฟังเสียงกันซื่อๆนั่งพ่อนางเอกฟังโตต่างๆ มาฟังเสียงเห็นบ่เพราะว่าตอนนี้หมอลำกาฬสินธุ์สิขึ้นคณะอีก
จ้า
ฟังหาแต่แตกยังก็รอ
คณะหนึ่ง
ว่าอยากฟังแม่เฒ่า
เสียงอยู่ เฮ้ย
เอาให้จบแล้วให้ก่อนเออเป็นก่อน
ละ
พ่อใจ
เก่าๆ
ก่อนสิบอกเขาห่อนก่อนสิเก่าในศีลธรรมก่อนสิลำไปตามบทต้องเขาฝูงลุงป่า ตกมาในปีนี้ฝนบ่ดีฟ้าบ่ส่งไผมีหน้าทงกวางพอสิได้เกี่ยวเล็ม คนเคยลำกาฬสินธุ์ปัจจุบันลำสารคามเนาะมาหลุด
ล้ำไปรู้
มันก็คุกคักคุกคักซะก่อนแล้ว
ไปโลด
เออ
อันผู้ฟังไม่เพิ่นบ่ได้หูสังวาสดอกนะ
ฮอดใจแล้วก็เล่มฮอดเล่มบ่
เฮ้ยพอใส่กับแมวนี่
แล้วมันเต็มที่แต่สาวบ้านอีสานเฮามาเอาอังลังลงไปรับจ้างอยู่ทางกำไฟกรุงโอ้ยจะถ่ายไก่ได้ไหมถ่ายคนกี่ไร่สร้างภาพก็สร้างจมเจื้อได้ไหมล่ะมูจักไก่จักไก่นี่ไหม
เฮ็ดเล่นแม่นบ่ได้เฮ็ดอีหลีแม่
จุเข้ามามันก็บอกใหญ่
บ่ได้เฮ็ดอีหลีเด้นี่
บ่ดอกมือแรงเจ้าก็ลงโลด
อืม
ฮอดฮอดใจล่ะชูฮอดใจล่ะ
ไทยกลุ่มเลย
เออ บ่
เอาจริง ๆเด้ออายอย่ามาอายน้องเด้อพี่
นั่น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 
เฮามาพอกันมื้อนี้ก็เป็นเพื่อนต่อกันนอวินเอ้
เฮ้ยนี่แม่นแล้วแม่นแล้ว
ย อย่าทำเฉยเด้อเพื่อนสายบุญเฮาได้มาทองพ่อคู่น้อยบ่แม่นคนจองหอง ได้พาพวกพี่น้องมาเห็นเพื่อนห่วมกันจบดีใจมากเลย
บ่แล้ว โอ
ตอนนั้น
้ยสุด
โดนหัวเจ้า เจ้าโดนนี่คือเราวะ
สุด สุดยอดเลยโอ้ยคนมาสิด้นได้เนาะ
เอาหน่อย
สมองไปพ่อไปปีนี่เนาะมาสิด้นได้
เฮ็ดได้ไหม
ได้ได้
จักเปอร์เซ็นต์ที่ที่ต้องเข้มอีกหลายปาน
ห้าสิบห้าสิบ
50ถือว่าผ่านแล้วเนาะ
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วแต่ว่าเอาความละเอียดความเนียนบัดนี้
ผ่านแล้ว เออเออแมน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 เ
บอกยังเก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บ
ก็บสั่นเก็บยาว
เก็บเก็บ เก็บทำนองบ่ทันได้
สั่นเก็บยาวว่าทันได้นี่
นั่นล่ะ
โอ
มันเขาลำหลายลำเลยเดิหลาย
มองสั่นมันก็สั่นมันบ่สุด
ซุ่มนั่นอืมซุ่มนั่น
มันบ่ไปสุดเสาไหม
อืม เขาก็สั่งบ่แม่นเฮาล่ำ
อืม
อันนี้เฮาสิล่ำบัด
ฮัลโหลผู้ใดน้อโทรมานี่คำนางบ่
บ่มันสิคืออยู่ไหม
โอ้ยเดี๋ยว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 ข่อยกำลังลำอยู่นี่เดี๋ยวนี้ว่าซั่น
โอ้โทรคำนั่งสมัยใหม่โทรศัพท์หาบักหูด
โอ้ย โอ้ยมีโทรศัพท์ตัวเนาะ
ทำงานนี่
โอ้โทรมาสั่งบัก
มันก็มีหมดน่ะตัวเนาะ
แบบเดลิเวอรี่ติ
อื้อ
โอ้สั่งแก๊บเลยติสั่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิจ่ายดอกลูกพี่
โอ้โอ้เอา
เขามีผู้สอดน้ำอีกผู้หนึงยังคักตัวเนาะ
อันนี้นี่เห็นบ่การประยุกต์เรื่องมันบ่
อืม
ทำนั่งโทรศัพท์มาเลย
โทรศัพท์ก็กินบักเขีย
เออมันมันคนละหูดดิ
บักเขือโลละเท่าไหร่เนาะ
คนละเวอร์ชันเนาะพ่อ
เออเออเวอร์ชันใหม่แม่นเด้เนาะเขา
ครับครับ
เวอร์ชันใหม่แม่นพ่อ
ต้องประยุกต์เนื้อเด้
ป้า
ประยุกต์ประยุกต์นี่เอามันทันสมัยจักหน่อยบักหูดคนละ
นี่
เอามีโทรศัพท์มาสิ
เวอร์ชัน
เออโทษ
โหดซุมือนี่สมัยใหม่
บ่แม่นคำนุ่งคำนั่งนี่ดอก เขาโทรไปหาอันติดหนี้เขาหกร้อยบ่จ่ายเขาได้ไปตีไก่นำกันเงินบ่พอไปยืมเงินเขาแล้วเขาโทรหาบัดนี้
อืม อืม โอ
เรียนไป้ดีอยู่ป่าไว้ก็ยังโทรโทรนำได้อยู่
ตอนออกป่าน่ะไหมเจ้าลำได้บ่
เออ
มัน
ก่อนออกป่าเนี่ย
เวอร์ชันเวอร์ชัน
ตอนไปอยู่ป่าน่ะ
โอ้ยก็บ่ได้เนาะเอ้ย
ก่อนก่อนว่าสิไปเอาบัก
มันสิได้เร็วๆนี่ล่ะสันเจ้าสิลำนำข่อย
ผมเฮ็ดมาให้แล้ว ผมเฮ็ดมาให้แล้วล่ะ อยู่ในหันหมด
สิลำนำบ่
นั่นจะแม่สิลำนำบ่แล้วว่า
อืม
บ่แล้ว
ได้แท้เดี๋ยวนี้
ลำกับยายเจ๋ว
น่ะ
เอาเอาดูเอาดู
เดี๋ยวเจอซะอีก โอ้ไปทั่วแท้ไม่ใหญ่นี่เนาะ
ลำดูตอนอยู่ป่าดูตอนอยู่ป่าดู
ฮะ บ่ลำบ่ได้
นี่
อยู่ป่าก็นั่งโศกโลกอยู่เนี่ยเนาะมันสิยากที่เจ้า
ปลานางโศกโลก
ก้อนเก่านั่นล่ะก้อนเก่านั่นล่ะให้มันจบ้บัดนี้ห้ามบ่ให้เว้า
โอ ย
เอา
เอาไว้เอากันมานี้แม่
จบเลยบาดนี้
แม่ทุ่มแล้วว่าให้ฟังเต็มๆบัดนี้
ฟังเต็มๆไว้เว้าบัดนี้
ก่อนโฆษณาที่แรกนี่บ่
อืมแม่น
บ่ค่อยบอกว่าเลยเด้อตั้งใจให้ดี
อืมตั้งใจเบิ่งดูบัดนี้ติวเตอร์มา
โอ้ยอยากง่ายดีเนาะ <coughs> เอาหน้าไปไปไว้ใส่เนาะหน้าสิใส่ถุงไว้สิบ่เนาะ
โอ้ยจักไอ้ยังนี่เกิดมาเป็นหมูละ
ละก่อนสิบอกเขาหอนก่อนสิกล่าวในศีลธรรมเขาเห็นว่าข่อยบ่คนบ่พออยู่เนาะ
โอ้ย
พี่บ้าแล้วคนว่า
ว่า
บ่ได้บ้า คนบ่พอซื่อๆเออ
ให้เล่าล่ำเจ้าจะเฝ้าปากบัดนี้
ข่อยนี่ล่ะเป็นคนปากนั่น
อืม
โอ้ยก็ให้ปากแน่เถอะเนาะ
เอาแล้วมันจบก่อนเด้อเถ่าเจ้า
บ่ปากก็แม่นบ้าซั่นทุกคน
หัวหน้าค่ายอยากฟังจบก่อน
บ่แม่นคนเออ
บ่บ่เคยถือคนคุ้ม
ฟังเต็มเต็มๆ
หึ
บ่เคยถือคนคุ้มว่ะ
ไม่พูด
บ่เอ้ย
เออเจ้าบ่เคยถือคนคุ้ม
โอ้เจ้าก็จะคุ้มน้องคุ้มนุ่งเด้เอ้ยก็เนาะ
แห้งสิหลายกว่านี้ยังยัง
ปาด
นี่
บ่ทันแม่น
การบักย่อมเดี๋ยวสิหาการบักย่อมให้ตัวนี้
คนก็คนเนื้อปลาบูซ้ำเด้เนาะผู้งามคันบ่คิดว่าเอ้ยจักสิแม่นแนวใดเดียว
เออ บ่ต้องมายอมดอก
เพื่อน หยอกเล่นไปเด้
งามยังงามคือเก่าตัวเนาะ
ต้องมายอม
หยอกเรื่องเรื่องอ่ะ
จักเอออ้าว
เอ้า
ละก่อนสิบอกเขาหอนก่อนสิเก่าได้ศีลธรรมก่อนสิลำไปตามบทต้องข้าวฝุ่งลุงป่า ตกมาในปีนี้ฝนบ่ดีฟ้าบ่ส่ง
เออมองนี่ล่ะ
ไผมีหน้าทุ่งกวางพอสิได้เกี่ยวเล็ม มันเต็มที่แต่ชาวบ้านอีสานเฮามาเอาอังลังลงไปรับจ้างอยู่ทางกำไฟกรุงโอ้ย
หมองอังนี่มันก็บ่ออก
ส่วนลูกหลานเลยปรับปรุงทางด้านการบันเทิงลื่นเลิงต่อ ขอแรงใจจากพี่น้องศรัทธาท่านผู้แต่งทาน ผู้จัดงานในปีนี้หมอลำดีตั้งขึ้นใหม่ เคยได้ยินแล้วไป หมอลำหมู่คณะนี้มีไผแท้ผู้แสดง ลุงเอ๋ยลุง เมื่อแดงเนี่ยถ้าจักสิบบาทด้วยนะ
โอ้ยอยากได้เทียบ
ฮอดลุงบ่
เออลูกไงลูก
บ่ค่อยเพื่อ
ลุงเอ้ยลุงเออ
ผมเพื่อไปนะบางอย่างเนี่ยเมื่อแดงนะครับจักสิบบาทเนี่ยว่าสิว่าซั่นนี่
ลุงเอ้ยลุงอืม
เล่นไก่นะ ลุงลุงเอ๋ยโอ้ยลุลุงเอ๋ยลุงโอ้ยกูบ่ถือกันบ่เนี่ย
ลุงเอ้ยลุง
เนี่ยว่างไหนกับแม่ว่างไหนกับ
ลุงเอ๋ยลุงเนี่ยวันบ่ถือ
นั่นละนั่นละมันเป็นแล้วต่อไปเลย
นั่นแม่นแล้วแม่ทุ่มมาแม่นแล้ว
ลุงเอ๋ยลุง ผมสิบอกว่าแกงแกงบ่เว้าลายพังตัวบ่แม่นมาคุยยัวให้เสือคำคันผมเว้า
โอ้ ยน้องผมว่า
โอ้
บ่ให้อวยน้ำพร้อมบ่
ยน้องผมเนาะแม่น
บ่เจ็บบ่ปวดก็สิให้อวยน้ำล่ะ
โอ้ ยน้องผมว่า
บ่เจ็บแข้งเจ็บขาหยังเนาะ
โอ้
เนาะ
ว่าจังไหนก็ว่าอะไรก็ซ่อม
ยมันจะได้สอนกันขนาดนี้ดิแต่เราเฮ็ดได้อยู่โอ้สอมหลาย
ซ่อมมองไหนก็
บ่
แต่เฮ็ดเสียงได้อยู่เด้
ฮอดไสก่อนเลย
เฮ็ดนำได้อยู่แต่ว่ามันมันมาจากจังหวะ
ฮอดไสแล้วฮอดไสแล้วก็เอ้ย
โอ้ย ผมเว้า
ให้เสือคำโอ้ยกันผมเว้า
มันโหยหวนนะไม่โอ้โอยดิ
จัดเอาดาราเหี่ยวมาเป็นเกี่ยว คือเสือกขาวล้วน แต่ดาวข้างฟ้า เอามาเข้าหัววง ออกอากาศโป้งโป้งคือซุปเปอร์มหาการทำใจหวานได้รวมทีมพวกหนุ่มสาวดาวโป
สุดยอดเลยพอใจ
พอใจ ส่งพอใจ
หวังที่โซถึงหาน
พอใจพอใจ
คณะคณะเฮามันคือสิม่วนแต่เนาะ
เอาผลงานมาเผย
สุดยอด
บัดนี้
ให้แก่ญาติพี่น้องที่มาจ้องรับฟัง เพราะฉะนั้นพวกพ่อแม่พี่น้องต้องพิสูจน์หมอลำดัง ถ้าอยากฟังหมอลำดีโปรดทดลองคันดูได้ทำใจหวานประกันท่าขอรับรองคุณภาพ คันบ่จริงจังเว้ายอมเสียแล้วให้สีกลมเฮย
สี่กลมเฮ้ยสี่กลม
สี่กลม
คันบ่สม
เสียงต่ำสี่
คุยหมอเสียเล่าโทให้สีองค์สาวคณะได้ตกลงมาเป็นทารับใส่รับรองได้คู่สู่แนว น้ำคณะก็บอกแล้ว คือซุปเปอร์มหาการ จับนิทานสาดกได้ยกมาตำลาเขา หูจำเป่านิทานนี่บ่เคยมีไผว่า นิทานพระสัมมา เที่ยวสงสารโลกใต้เป็นเที่ยวใส่ใส่กรรม ทุกกระนอบอบจำมีไม่เฮยบ่นี่กัน
นี่
มี
บ่แม่นสิยายยายยายไปเก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆจังมาเฮยเฮยที่มันบ่บ่
เสียโคตรเสียโคตร
ล้ำไปโหลดล้ำไปโหลด
ล้ำไปล้ำไปแล้วสิซ้อมดอก
บ่
อืม
มันอยู่ในนี่ลำโพงน้อยนี่ เจ้าหอสิได้
มันแม่นบ่เนาะบ่นี่ฮอดไสแล้วก็ฮอดไสแล้วก็ยาย
ล้ำไปเลย
ไปกัน
เออว่าอยากจบเด้เนาะ
นี่แต่รูปบอบช้ำมันนี่กะ
อย่าต้องอย่าต้อง
แล้ว
อย่าต้อง จักหอดก่อนลง
มีเจ็ดแต่ถูกบอบช้ำคือเป็นหูดสามเป่า
อืมเอาเอาถอยถอยไปถอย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 อืม
ได้ก่อนลง
ลืมไปเลยนะ
อืม
บอบซ้ำนี่ล่ะ
พอใส่กันไหมต้องบัดได้บัดนี้
นี่จะถูกบอกสั่ง
มีแต่ถูกบอบช้ำคือเป็นเข้าเป็นหูดสามเป่าจับเอาตอนที่ซ้ำ
ทุกกระโนบอบซ้ำข้าวเป็นหูสามเป่า จับเอาตอนที่สำคัญ เออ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 กันกองพอฟังได้ทำใจหวานผู้เขียนแต้มใส่สงวนผู้เพิ่มต่อ เอาความเผ็ดบักพริกหน่อย หาความสมตืมทวี ทั้งสองนักประพันธ์นี้เพิ่นมีโครงการสร้างศิลปินพื้นเก่า เลี้ยงเท้าหูจำเป่า เอามาลำในเทียนี้สิดีหายเฮ้ยแม่ละสำใดว่าเด่นนอโอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ยวันนา
ผ่านหมองนี่
ผ่านอยู่บ่เอ้ยบ่
โคตร
ผ่านหมองนี่หมองผ่าน
โคตรว่าผ่านมาเลย
มองเดียวบ่มองอื่นบ่ผ่านบ่เอ้ย
เออเออบอบอ
เฮ้ยเฮ็ดจังไดเนาะจังสิผ่านเนาะหั่นนี่
นั่นนนอยู่ในลำโพงหน่อยอันมาต้องถามเลยเดี๋ยวก็ผ่าน
บ่
เดี๋ยวก็ผ่านแล้วว่า
วิทย์เสียแล้วก็ผ่าน
ข้อยก็บ่เคยรำจักเทื่อเอ้ยรำอันนี้คนอยากฟังข้อยก็เลยรำให้ฟังซื่อๆดี
เฮ้ยเจ้าไปเจ้าจะไปเสียไก่กระดอแพงเสียงเจ้าของเด้อ
คน มันจะฮ้องเบิดมือได้เฒ่านี่เฮาฮ้องเลย
บ่มื้อนี้มื้อมื้อมื้อนี้มื้อปลดปล่อย
อืมจริง
เออ
ซื่อๆมื้อเดียวนี่ล่ะ
อืม
บ่ได้ดอกเสียใจก็ได้
เมื่อน่ะคือมวนตายมันแท้
หึ
เพิ่งเขี้ยเห็นน้ำเพิ่น
มันม่วนแต่ได้ตีไก่นี่
จนได้บักคานเนี่ยมันคือนักเลงมาล่ำดีแท้จังเนาะอืมเลยได้เห็น
บักขี้บักขี้ยาจะวางซี่ได้อล่ะ
อืมเขี้ยอืม
ขี้ยาตัวเนาะ ขี้ยานี่ตัวเนาะ
อืมอืม
ไปใกล้สิได้บ่อนบ้านอยู่ทุ่งตะกี้เนี่ยเพราะมันเศษคนเด่นคนเนาะ
อืม เสียงไหม
แสดงว่าพี่น้องมีโอกาสพ่อบักหูดปี 2523 บักหูดปี67ได้นี่
ครับ ครับฮัลโหลครับ
อืม
ร้อยยี่สาม
คำนางบ่โทรมานี่เนาะ
อันนี้คำนางปี67ได้นี่
เออ
อันนี้สิเป็นนี่อย่างนี่ซุ่มนี่
อันนี้ก็สิเป็นแม่คำนางปีหกเจ็ด
โอ้แม่คำแม่แม่คำนางปี 67อันนี้เรียบบ่นี่
แม่คำนางปีหกเจ็ดอืม
อันนี้ก็สิเป็นพระสนมคำนางทอนตัวจ้า
พระสนมคำนางไม่มึงขนาดนี้ ไปมันเขียนแขนสี่คนนี่ล่ะเฮา
เออ
เนาะ
มันไผเลยสิมาเป็นนำเลาะหมู่นั่นน่ะไปสี่คนน่ะบ่
ใจเด้อให้ใจ
อืม
ผู้ใดแน่ล่ะมีผู้ใด
เกตพลกับผมก็ได้ตัวมันสิยากอีหยัง
โอ้ เว้าเอาโลดได้แต่ลำบ่ได้เจ้าเว้าโลดเจ้ามีปากอยู่บ่ล่ะ
อืมเกตพลซื่อๆ เออ บ่ได้แน่คนสิมาเรียนลำนำไม่ไงเดือนแล้วนี่
เออนั่นแหล้วแม่ครู่พร้อมแม่ครู่ก็ยามเราว่างเฮ้อ
ว้าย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 เป็นผู้เดียวพ่อ
บ่ไม่เราเป็นน้ำโลดเจ้า เจ้าขี้ทีเมียได้นี่
เจ้าอย่าลืมมามื้อนี้ไม่เม็ดทุ่มนี่ตั้งมาฟังเสียงเจ้าคักๆแน่ๆเด้นี่
เฮ้อ บ่ โอ้ยก็ยังบ่ฟังอยู่ในนั่นจังบ่ฟังเหรอ
บ่ อยากพ่อโตเป็น
เห็นตัวจริงๆ
เอ้ยมันก็คือเก่ามันละ
ๆบ่คือ
บ่ประมาบ่ประมาบ่ให้ประมา
รุ่นนี้
ให้บุญเด็กเสียง
เป็น คือบ่แม่
ยองเอาแล้วแม่เฮ้ย
เป็นไปได้เด้อเนาะแม่เนาะ
ได้
สิ่งที่แนวแนวครูน้อย
ก็
ได้
คิด
ได้ยากอยู่ดอกได้ยากเอ้ยทุ่มละว่าได้เพิ่นว่า
บ่ยาก
คันคันคัน
เลาบ่ทันเข้าใจอยู่เดะนี่
คันมันเป็นคันมันเป็นได้อีหลีล่ะ
เดี๋ยวมือรุ่นมือรุ่น
ได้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 แล้วเพิ่นว่าจังซี่
มือรุ่นมาสิครับ
อันนี้แล้วว่าได้เพิ่นว่า
ฮับจากนี้ไปพุ่น
มันจั่งซี้
เอ้อ
มาฟัง
คันข้อยมาอยู่บ้านน้ำปุ้นบ่
จานโคตร
เจ้าต้องไปซุมื้อ
เราสิมาเสาด่วน
บ่เอื้อย
แล้วแต่ก็เป่าแคนให้ลำซุมื้อแคนก็คืออีแหล่
บ่ หมอเล่นั่นเพิ่นสิไป
มันสิมาอยู่นำ
นั่น
สิสอนเอาคุกระเบียดนิ้วเลย
หัดหมอลำร้องเพลง
สิสอนเลยบัดนี้
บ่
เออ หม้องใดบ่แม่นหยุด หม้องนี้บ่แม่นว่าใหม่ เพราะว่าข้อยจำทำนองได้เดะ
อืม
แม่ทุ่มสิบเอ็ด
บอกมันในเรื่องวันที่15บ้านนั้นน่ะมันสิไปนำอยู่บ่ล่ะ
แม่เอ้ยข้อยสิไปร้องเพลงเด้อบัดนี้
เอ้า มันเว้าอยู่
โอ้ยมีงานเลยดิเดี๋ยวนี้เบิ่งดู
ตั้ง
บ่
ได้ละสองเลยดิเฮ้ย
เบิ่งดู
อืมอยู่บ้านอยู่บ้านโพนแพงงาน
เบิ่งดู บัดเปอร์เซ็นต์เพิ่นบ่แบ่งให้จักเที่ย
เคลียร์กันเด้อเคลียร์กันเด้อเคลียร์หมอลำ
บ่แบ่งเปอร์เซ็นต์จักเที่ยงานว่าซั่นนำผู้น้อยว่าซั่น
โพนแพงพุ่นละมาเอ้ย ทั้งบ้าน
บ้านคนแพงทั้ง
วื่นบั่นวื่นบั่น
คำม่วงคำม่วง
อืม
จากคนเพลงคนละแม่
อืมนะครับพี่น้องครับ
เพิ่งเรื่องมื้อนี้ปีนี้ได้รับโพนดูดูได้เท่าเฮา
บ่เออเออ
วันที่24นี่โพนแพงวันที่25นี่โพนนาดี
มาพูดแล้วไป
เออ วันที่15สิฮอดนี่บ้านขมิน
โอ้ขมิ้นแกงกามเอ้ย
นั่นแหละเนี่ย